ติ๊ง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 ผมมาหาซินเดอเรลล่าครับ ดุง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  เอ๊ะใครมาหาเราเนาะไปเปิดประตูดีกว่า ชึบ ชึบ อ้าวเจ้าชายเหรอคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผมมาหาครับเชิญเข้ามาได้เลยค่ะเจ้าชายครับ
การเดินของเจ้าชายอาจจะติดขัดไปหน่อยนะคะ
ประทานโทษทีค่ะ ก็มันเข้ามาไม่ได้ เจ้าชายเจ้าหญิง เดี๋ยวมาอ่านหนังสือดีกว่า ส่วนซินเดอเรลล่าก็จะไปเล่นอันนี้ดีกว่าที่หมุนล้อฟิวฟิวฟิว ทุกคนอยากดูกันข้างหน้าใช่ไหมคะมาดูกันเลย ฟิง อู้สนุกจังเลย
เจ้าหญิงเดินไม่ได้เหรอคะ
พอดีหมุนไม่ได้อะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมือมันจะเห็น
เอา
ถึงตายแล้วค่ะ
เจ้าหญิงเกิดอุบัติเหตุเหรอคะ
ใช่ค่ะ กล้องส่องทางไกล นี่ส่องได้ด้วย นี่ โอ้โหปราสาทหักหมดโอ้โหเจ้าชายขึ้น นี่ตกมาอยู่ข้างล่างแล้ว นี่ทุกคนโค้งใหม่ เป็นไงหน้า
โอ้ยแบบนี้ต้องขอตัวลาไปซ่อมปราสาทก่อนมั้งคะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะเราอยากถ่ายค่ะเราอยากถ่ายนี่ทุกคนดูธงสิคะ เป็นไงคะ นี่เราก็จะ มาทางนี้เดี๋ยวเราไปกินไอติมกันนะคะทุกคนนี่ ติ๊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 นี่ร้านไอติมของเบลนะคะมาพอดีเลยฟิว ฟิว มาซื้อไอติมหนึ่งมาซื้อไอติมหน่อยค่ะ เอา2 อันค่ะแบบโคนแล้วก็แบบถ้วยค่ะได้เลยจ้าเดี๋ยวจัดให้ นี่อันนี้เลยตึ๊บ อันนี้ด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าวทั้งหมดกี่บาทคะ ทั้งหมด100 บาทค่ะ นี่จ้าขอบคุณมากเลยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะไปส่งฉันที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ ได้จ้า ไอติมเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ ได้จ้านี่ไอติมเอาไว้เลย
อ๋อรถไอติมไปส่งเจ้าหญิงเหรอคะ
ใช่ค่ะเจ้าชายบินไปรอแล้วค่ะ
เจ้าชายมีปีกเหรอคะ
เจ้าชาย ใช่ค่ะเจ้าชายมีผม